อ้าวจัดไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เขียดหน้า อึ่งยางเลยทุกคนนี่ ได้เลย นี่ อึ่งยาง ได้อยู่ดอกปิงหนึ่ง นี่ เก๋อ ตัวน้อยเสื้อนี้เลยเอ็ดไม่ปิงเสื้อไม่ปิงนี่เอาตัวน้อยนี่ มันลอดลงปองนี่ อ่ะกราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม มาพบมาพอกันเช่นเคยพี่น้องเอ้ย วันนี้นี่ ไปหาการพี่น้องเอ้ยไปหาเยื่อง ไปหาไต้กบไต้เขตนะวันนี้นะ ฝนตกไหมพี่น้องเอ้ย ฝนก็ไม่ได้แห้งไปเลยได้ ไปเดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิได้อย่างแน่ หา หาการอึ้งน่าอึ้งน่าจะอ้ออึ้งอย่างนะ อ้าวจัดไปตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เขียดหน้า โอ้ยอย่าว่าอึ้งนะเขียดหน้าไอ้หนึ่งก็ อ่ะจัดไปสองตัวพี่น้องเอ้ยนี่ เสือโคร่ง นี่เจอตัวแล้วคุณเจอตัวแล้วนี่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  นี่คืออึ่ง นี่ อึ่งยางเลยทุกคนนี่ ได้เลย จัดไปตัวนึง อึ่งยางผลมีแห้งไปเลยนะ อึ่งโหปานมีอ้อนะ อึ่งเผา อึ่งก็จะเป็นอึ่งยางนะอ้อนะ จะไปหาเลาะการนี่พี่น้องเลย ก็ได้อึ่งตัวนึงเขตสองสามตัวนี่ละเขตหน้า โอ้หนูหูพี่น้องเลย เออเห็นมัน <laughs> กินโหมันเลยกินนี่กระทุนยิ่งเสียได้เลย ไปแล้ว โอ้ย ไหลเหยียบวิทัศน์หนูนี่นี่นี่ นี่แล้วรีบๆมานี่ กูหูหูละ อ้าวกู โอ้ลงเลิกแล้วบัดนี้เชอะ โอ้ยไหลหนูกับวิทันนะทุกคน หนูเข้าหูหัน ไหลไหลปันออกไหลเหยียบวิทันทำ มาปัดวิไลนำ มาไล่น่าจะได้นะ อึ่งก็มีมีออกไปเลยได้อึ่งก็ได้ ผลมีแห้ง ได้แต่เขียดช่องสามตูนะ เดี๋ยวเลาะกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย นี่ไปเลย โอ้ยหลุดมือพี่น้องเอ้ยไปละ เขียดหน้า อืมอืม น้ำกับท่าน นี่ อึ่งยาง อึ่งอ่างอึ่งอ่าง ขีดตะปาดพี่น้อง มันง่อยสูงเลยขีดตะปาดนี่ โอ้ง่อยถึงโหถึงโห โอ้ตะขาบ ขี้เข็บพี่น้องอันตรายขนาด นี่ ตัวอันตรายนะ เอาทิมไปเลย เอาการไปการมาก็ พอดี ขี้เข็บ ครบทีมงานพี่น้องเลย ตะขาบกัดนะทีมงานโดนตะขาบกัดไปมือวันนี้พี่น้องเลย โอ้ มือก้อนละทีมงานกะ เดี๋ยวค่อยมือน้ำหลัง มือน้ำหลังเดียวนี่แหละ อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าฮอตเทิร์นแล้วทุกคน ก็ มีมานไปเลยได้ เพราะว่าฝนตกคอยนะฝนฝนบ่แห้งบันไดนะ นะอัน จริงที่กันมาได้กับประมาณนี้แหละทุกคน อืม ได้มาล็อกปอกแป๊กสองสามโตนะ ได้ยีรอปิงหนึ่ง เอาบัดนี้ก็สิได้หาพักผ่อนก็พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อเช้าพุ่นละสิได้ถ่ายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง เอาบัดนี้ต่อตอนเช้าเลยทุกคน สิเฮ็ดกินก่อนบัดนี้ เฮ็ดกินว่าสิปิ้งอันนี้นะปิ้งเขตปิ้งเขต ได้อึ่งมาสองตัวกับเขียดตะปาดตัวนึงแล้วก็ เขียดหน้าก็หลายตัวอยู่ได้ ได้อยู่ดอกปิ้งหนึง นี่ เอาก่อนอื่นก็ตำหัวกระเทียมก่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากโหกระเทียมเละ เจอเลย แป้งนัว เกลือ ตัวใหญ่เชือปิ้งเล็กน้อย ตัวน้อยนี่เชือนี้มันลอดลอดตามันมันห่างเติบ เราก็เลยเอาปิ้งเชือ นีบใช่ไหมปิ้งนะ ปิ้งไหม ตัวตัวใหญ่นี่ห่อเชือปิ้งเล็กเลยนี่ ก็สิประมาณนี้นะ ตัวน้อยเสื้อนี้เลยเอ็ดไม่ปิงเชื่อไม่ปิงนีบเอาตัวน้อยนี่ มันลอดลงปองนี่ พี่ไปนำพี่น้อย ก็ถือว่าชุกแล้วนะ ชุกแล้ว ปรุงได้บาทนี้
ไงกระตัน เออมีกระตัน ด้วยนี่เอาขมดพวกกระตัน เนาะ พริกมาด้วยเจียวแล้วก็ปะทิ้ง
ตัวนี้อ้อมเอียนตัวนี้นะ อ้อมเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ถ่ายครับไม่ได้ถ่ายคลิปจำพี่น้องเลย อ้อมแต่ชื่อ ของกินกับพร้อมนะพี่น้องนะ นี่ ตัวนี้เอียนเลยแต่เมื่อคืนนี้นี่นะ ถ่ายคืนเมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ถ่ายช้ำพาดังตั้งตั้งอยู่เฮ็ดอันนั้นกะอ้อมกะนั่นนี่ ก็ยังเหลือบิลายได้เพราะว่ากินแน่ละคืนนี้ นี่เขียดเอากะดี ได้ปิ้งหนึ่งกะไรอันนั้นเนี่ยกะกันปิ้งเลยกะอันนี้ตัวน้อยนี่นี่จะมีปิ้งยังมันรอดปิ้งเล็กนะ อ่ะลุยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่ไปเย็นก็
นี่ ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียว เจียว มามามาพี่น้องมาเจ็บแซ่บน้ำเดียวพี่น้องเลย อื้อหือ
Nó mà yêu hơn mới cần hơn nó mìnhเลย ที่มันออกเขาไล่มันเด้อ
เขียดตะปาด เขียดตะปาดนะ
Ừ, mà lên như sao mình lên như ở sao mà chăm mẹ cho mẹ non thân mình.
ครับให้แซ่บได้ ผลมีแห้งไปเลยพี่น้องไอ้ กับผลแห้งเยอะอึ่งน่าจะอ้อหลาย ฝนตกมาล็อกบล็อกแป๊กกันใช่ไหม ห่างกันได้อึ่งสองโต
Nó nó bắt ưng tốt. Thì nói nữa tôi thì nó.
กินข้าวกินน้ำยาแล้วก็วันนี้ก็สี เกี่ยมตัวอ้อ อ้อโชนพลับพี่น้องเอ้ย อ้อให้อ้อหน้าพลับบัดนี้